สวัสดีครับ FC และผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้เราจะมาติดตามคลิปของรัฐบาลไทยกันต่อนะครับ ของงวดวันที่ 1 เดือน 7 ปี 65 นะครับ ก็เช่นเคยครับก่อนจะดูแนวทางนะครับ ก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ ก็มาดูกันครับผม รัฐบาลไทยของงวด มาดูงวดที่แล้วกันก่อนนะครับ งวดที่แล้วกันเข้าหลุดยังไงนะครับ งวดที่แล้วนะครับ เลขวิ่งจะเข้าตัวรองนะครับ เลขวิ่งจะเข้าตัวรองนะครับ แต่เลขกลุ่มนะครับ เข้า3ตัวเลยนะครับ กลุ่ม087นะครับ087นะครับ ผมเข้า3ตัวเลยนะครับ ส่วนเลขจับคู่นะครับ จับคู่ก็จะเข้ามาที่70นะครับ เข้าตัวกลับนะครับผม ข้างบนนะครับ เข้าตัวกลับข้างบนนะครับ ส่วน3ตัวก็เฉียดไปนะครับ เฉียดแต้มเดียวนะครับ คือ875มันออก7 807นะครับ ก็เฉียดโต๊ดไปนะครับผม ส่วนเลขเจ้าแม่ตะเคียนที่ไปไหว้ที่บุรีรัมย์นะครับ ไปจับไข่ขอเลขเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ก็ได้มา902กับ903นะครับ คือก็เข้าไปที่92นะครับ92 903นี่ผมแอดจับเองนะครับ แล้วก็902แฟนแอดจับนะครับผม ก็ถือว่าเข้านะครับ เข้าข้างล่างไปนะครับ ข้างล่างไป ส่วนเลขที่ไม่น่าลงทุนนะครับ เลขที่ไม่น่าลงทุนของชุดงวดที่นะครับ งวดที่17นะครับ ผมคืองวดที่แล้วนะครับเป็นงวดที่17นะครับ ที่แอดทำมานะครับ บนก็จะหลุดไปตั้งไป3งวดนะครับ หลุดไป3งวด ก็เฉลี่ยประมาณ6งวด หลุดครั้งนะครับ 5-6 งวดหลุดครั้งนะครับผม แล้วก็ล่างก็หลุดงวดวันที่16นะครับไอ้งวดที่16นะครับหลุดงวดที่16นะครับหลุดงวดที่16นี่ก็งวดที่ 7แล้วก็ วันที่1นี่ก็งวดที่18นะครับ ก็แสดงว่าล่างยังไม่ยัง เป็นสายแข็งนะครับส่วนบนนี่ก็ผ่านนะครับงวดที่แล้วผ่านนะครับงวดที่แล้วก็ผ่านนะครับล่าง ก็มาดู งวดนี้กันต่อนะครับ มาดูงวดนี้กันต่อ มาดูงวดนี้กันต่อเลย สำหรับรัฐบาลไทย สำหรับรัฐบาลไทยงวดวันที่1เดือน7ปี65นะครับผม เลขกลุ่ม ก็ได้ชุดเดิมนะครับได้เลขตัวเดิมนะครับผมก็คือ345087นะครับผม045 345087นะครับ งวดนี้ก็คงจะไม่พลาดนะครับก็คงจะเข้าเหมือนเดิมนะครับแต่ไม่รู้จะเข้าตัวไหนนะครับผม สำหรับเลขกลุ่มนะครับ จะมา2ตัวล่างหรือ3ตัวบนก็ไม่ แน่ใจนะครับผม ส่วนจับคู่ เด่นบนนะครับเด่นบนนะครับเด่นบนไม่จับคู่นะครับคือเด่นบนนะครับเลขออกกำลังกายนะครับ สำหรับเลขออกกำลังกายนะครับ เด่นที่1ครับผมเด่นที่1ร้องหาแล้วครับเนาะร้องหาเด่น1รอง5จับคู่ก็จะได้1 5 1 4 1 3 2 5 2 4 4 7ครับ ตัว57นี่คือ เป็นเลขกันไว้นะครับกันไว้ รู้จัก47ก็ต้องเป็น57ครับคิดว่านะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับเนาะ เด่นก็คือ15 25 24 14 15 25 24ครับเลขเด่นนะครับจับคู่เด่นนะครับผม ส่วนล่างนะครับส่วนข้างล่างครับ ส่วนข้างล่างก็คือ เด่นที่0นะครับเด่นที่0รอง3นะครับผม รอง3จับคู่03 08 04 38 39 ขออนุญาตเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น05ดีกว่านะครับ05เนี่ยไม่ต้องครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ คือเลข จับคู่ก็ได้0 0 3 0 8 0 4 38 39 37นะครับเลขเด่นก็คือ03 08 38นะครับ แล้วก็04ตัวนะครับ04ตัว กัน50นะครับ กัน05นะครับกัน05ก็ได้ประมาณนี้ครับผม สำหรับรัฐบาลไทยจับคู่รัฐบาลไทยงวดนี้นะครับเนาะ ถ้าสำหรับผู้ใดนะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับว่าอยากจะ ตามที่แอดจับคู่ให้นะครับก็ให้จับคู่กันได้เองนะครับจับคู่ได้เองครับ ต้องมาครับต้องมาเลขในตารางต้องมายังไงก็ต้องมาครับไม่บนก็ล่างนะครับมาแน่นอน ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยของ งวดนี้ก็คือ0กับ7ครับ0กับ7ไผมักไผชอบตัวใดก็เอาไปจับใส่เลยครับตัวที่แอดเน้นให้นะครับเนาะ0ก็ได้015 025 024 7215 725 724ก็ได้นะครับประมาณนี้ครับผม ใครไปจับคู่ตัวใดก็ตามใจชอบครับ ชุด ที่ไม่น่าลงทุนนะครับเลขชุดที่ไม่น่าลงทุนงวดที่ ประจำงวดวันที่10งวดที่18นะครับประจำงวดที่18บน หลุดมา3งวดแล้วครับหลุดมา3งวดก็มันหางวด4หางวดหลุดนะครับเนาะ แต่ล่างหลุดงวดเดียวคืองวดที่16นะครับ เพิ่งหลุดได้2งวดครับ งวด ตัวเลขอยู่ประมาณนี้ครับแอดบริอานนะครับแอดบริอานก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับก็ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยครับผมสำหรับเลข ไม่น่าลงทุนแคปหน้าจอไว้ครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ สำหรับเลขไม่น่าลงทุน ถ้า FC ท่านใด มีเลขเด่นในใจแล้วนะครับมีเลขที่ชอบในใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ต้องเอาเลขเด่นไว้ก่อนนะครับต้องเอาเลขเด่นไว้ก่อน ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับท้ายสุดนี้ครับท้ายสุดนี้ขอให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจงใช้วิจารณญาณทุก ครั้งในการรับชมนะครับ สำหรับคลิปตัวเลขนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุด เป็นเพียงคาดคะเนเท่านั้นนะครับไม่มีใครอย่างรู้นะครับว่าเลขจะออกตัวไหน แอดเองก็เหมือนกันครับไม่สามารถที่จะรู้ได้นะครับว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับ คลิปก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะครับเป็นแนวทางให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ใครชอบตัวไหนเลขอะไรนำไปลงทุนได้นะครับนำไปลงทุนได้ ถ้าไม่ชอบก็ขอให้ผ่านนะครับ ก็ขอให้ผ่าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC และผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีเงิน เข้า เป๋าตังทุกวันนะครับ ให้เข้ามาชม ช่องบ้านลัคกี้2565ก็ขอให้โชคดีดังชื่อช่องนะครับลัคกี้เหมือนชื่อช่องนะครับผม ทุกทุกวันทุกทุกมื้อแล้วครับ ขอให้โชคดีตลอดปีและตลอดไปตลอดไปทุกวัน เงินไหลนองทองไหลเข่านะครับ เข่ากระเป๋าทุกๆมื้อทุกๆเว้นแหละครับขอให้ FC ทุกท่าน จงโชคดีก็ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม